โอ้รูปร่างหน้าตา แซ่บน่ารับประทานจริงๆนะครับเมนูนี้ ซดน้ำก่อนครับ โอ้ เปรี้ยวแซ่บสะใจ นี่กับข้าวสวยเนาะวันนี้ ลงมือเลย ชิ้นโตๆ ใส่ด้วยพริก อืม แซ่บมาก นุ่มครับผมนุ่ม เล่นคอนุ่ม นิ่ม นิ่มและนุ่มนะครับ อืม เนี่ยครับ เหลืองเนียนสวยนะ รสชาติจัดจ้านนะครับ อร่อยครับอร่อย แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บเผ็ดเปรี้ยว หากลางวันอยู่แล้ว อยู่ท้ายบ้านท้ายสวน เช่นเคยครับ อ้าวลืม ขออภัยท่านผู้ชมครับผม มัวแต่ทานอยู่นะครับ <laughs> ลืมลืม ลืมแนะนำตัวครับผม ผมคลื่น มุกดาหารนะครับผมอาหารการกินนะครับ YouTube Channel แล้วก็อาหารตรงน้ำและปาร์ตี้ ทาง Facebook Fanpage นะครับผมอ้าวแล้วการลืมแนะนำเมนูนี้ครับผม อย่างนั้นเรา มากินไปด้วยนะครับผมแล้วก็ มาดูวิธีทำตามไปด้วยนะครับผมเอาอย่างนั้นงั้นก็ ทานด้วยแล้วก็ ดูวิธีทำไปด้วยนะครับ ครับผมอ่ะดูเลยดูเลยนะครับ นี่คือเต้าหู้ไข่นะครับ เอาออกจากถุงบรรจุภัณฑ์แล้วนะครับ นึ่งเต้าหู้ไข่ก่อนนะครับ นำรากผักชีลงไปนะครับ พร้อมด้วยใบผักชีนะครับ นำเต้าหู้ ลงนึ่งในซึ้งนะครับ วันนี้ก็ทำอาหารนอกบ้านนะครับ สไตล์ปิกนิกนะครับ ช่วงรอเต้าหู้สุกนะครับ มาดูเครื่องปรุงกันดีกว่านะครับ เครื่องปรุงวันนี้นะครับ พริกสดสับนะครับ กระเทียมสับ ก้านผักชีสับนะครับ ผงปรุงรส น้ำมะนาว น้ำปลา มะนาวซีก ใบผักชีนะครับ แล้วก็ น้ำนะครับ น้ำนึ่งมะนาวนะครับ เต้าหู้สุกแล้วนะครับ เราจะพักไว้นะครับ นำน้ำในหม้อพร้อมรากผักชีนะครับ วางบนเตาครับ น้ำเดือดครับผม ผงปรุงรส ลงไปครับ น้ำปลาลงไปครับ น้ำมะนาวคั้นนะครับ ชิมครับชิม ชิมน้ำนึ่งมะนาวของเราก่อนนะครับ รสชาติเปรี้ยวได้ที่ ได้แล้วครับ พักไว้ก่อนนะครับ เต้าหู้ที่นึ่งสุกนะครับ เตรียมไว้บนถาดนะครับ เราก็จะใช้มีด โดยการกรีดเขาเบาๆนะครับ ที่ตัวเต้าหู้นะครับ แล้วนำพริกสับนะครับ กระเทียมสับแล้วก็ ก้านผักชีสับ เคล้ากันก่อนนะครับ เคล้ากันก่อน แล้วโรยลงบนเต้าหู้นะครับ แล้วนำน้ำนึ่งมะนาวนะครับ ที่เตรียมไว้ ราดลงที่เต้าหู้นะครับ โรยหน้าด้วยผักชีหั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่มความสวยงามแล้วก็หอมให้เมนูนี้นะครับ ถ้าอาจจะคุ้นเคยกับเต้าหู้ประเภทอาหารจืดนะครับ วันนี้จะนำเต้าหู้มาเป็นอาหารประเภทแซบรสแซบนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับผม นึ่งมะนาวเต้าหู้ไข่นะครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วนะครับสีสันน่ารับประทานเชิญนะครับ รสแซ่บ ถึงใจ เมนูอะไรนี่ก็ ท่านผู้ชมคงทราบนะฮะว่าเป็นอะไรเมนูอะไรนะครับผมก็คือ นึ่งมะนาวเต้าหู้ไข่นี่เองนะครับ อืม แซ่บครับแซ่บ อาจจะคุ้นเคยกับเต้าหู้ไข่นะครับถ้าเป็นอาหารประเภทจืด วันนี้คือมุนอาหาร ดัดแปลงมาเป็น อาหารประเภทรสจัด แซ่บนะครับคือนึ่งมะนาวครับ ทานด้วยกันครับ บีบมะนาวอีกหน่อย เพิ่มความเปรี้ยวอีกที แซ่บไม่พอยังไงไม่รู้ <laughs> เผ็ด หอม กระเทียม เปรี้ยวมะนาวนะครับ ตามสูตร นึ่งมะนาวจริงๆนะครับ อร่อยมาก ทานด้วยกันนะครับ อยู่ท้ายสวนเช่นเคยนะครับวันนี้ แดดจ้าป่ะ เสียงปงปังด้วย ชาวบ้านไล่นกนะครับผมนกลงมากินข้าว ทานด้วยกันนะครับ นุ่มนุ่มนุ่ม ลื่นคอนะครับ ไม่เคี้ยวมากมาย ไม่มีกระดูกนะครับ <laughs> ไม่มีกระดูก เต้าหู้ไข่ ไม่มีกระดูกนะครับ จากอาหารรสจืดมาเป็นรสแซ่บได้นะครับโดยการดัดแปลงนึ่งมะนาวนะครับ นึ่งกับข้าวสวยวันนี้ครับ ราดน้ำลงไป เริ่มเผ็ดแล้ว อืม นึ่งมะนาวเต้าหู้ไข่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม เมนู นึ่งมะนาวเต้าหู้ไข่นะครับ กูจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผมเผื่อคราวหน้านะครับเมนูใหม่มา จะได้ไม่ต้องพลาดในการรับชมนะครับผม สำหรับวันนี้ผม คลื่นมุกดาหารอาหารการกินนะครับ YouTube Channel ต้องลาไปก่อนนะครับพบกัน คราวหน้านะครับ สำหรับเมนูนี้ก็คงจะ กล่าวว่า สวัสดีนะครับ